มื้อนี้ยายบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ <laughs> ลูกหลานเรียกร้องอยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ยายก็เลยสิมาเกียมเคียงไว้ หั่นหอมหั่นอิหยังไว้ แต่ตามที่จริงคันก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเขาบ่ใส่ดอกหอม เฮามีเฮาก็เลยใส่ ใส่ได้นิดหน่อย น้ำใสเขาก็ใส่อยู่ดอกหวา เขาก็ใส่ผักขึ้นฉ่ายบ่ ยายมีหยังยายก็เฮ็ดไว้แล้ว เริ่มหั่นเครื่องแล้วพี่น้องจ๋า มีผักขึ้นฉ่าย ผักชีหอม ยายก็สิเกียมเคียงไว้ อาหารเช้ามื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ตาก็เรียกร้อง หลานก็เรียกร้อง <laughs> ยายก็เลยสิเฮ็ด หั่นหอมไว้ก่อนพี่น้องจ๋า มื้อนี้จักสิ เครื่องสิครบบ่บุ <laughs> แบบบ่ได้ไปตลาดมันก็บ่มี บ่ครบพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดกินไปซะแล้ว บ่มีถั่วงอก เฮาก็สิเอาคะน้าคะหยังไปจั่งซั้นล่ะมาใส่ ใส่ว่าได้มีผักมีหญ้า ยายก็หั่นเครื่องไว้ บัดนี้ยายก็ไปปรุงหม้อไว้แล้ว แกงบ่บุ ยายก็สิมี เอาเกลือเอาหยังใส่นี่ เอาเกลือใส่หม้อ เอาน้ำตาลทรายกรวด เอากระเทียมดอง เอาคนอร์รสดีก็ว่าไป เกลือ ตุ๋นเนื้อก่อนพี่น้อง เนื้อกับกระดูกจ้ะ กำลังเดือดปุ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 ด อันนี้ก็ต้มให้คุณหมา สุนัข <laughs> ไข่ตุ๋นแน่ ลีโอแน่ ปีโป้ สามพะนอ พี่น้องจ๋า ต้มใส่โครงไก่ ไก่สับ ก็สิเฮ็ดจั่งซี้คู่มื้อคู่มื้อล่ะพี่น้องจ๋า จากอาหารของสัตว์เลี้ยงเฮาแล้ว เฮาก็สิเฮ็ดกับข้าวคน สับโครงไก่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้ <laughs> กินหมดคู่มื้อพี่น้องนี่เต็มหม้อนี่ คู่มื้อคู่มื้อเลยนี่ใกล้พอเอาแล้ว เอาข้าวเจ้าเกษตรเป็นที่ใส่นี่ เป็นเม็ดอวยซวยอยู่พี่น้องจ๋า หันมาทางคนบัดนี้ เกียมเคียงก่อนพี่น้องจ้า จักนาทีแล้ว 3 นาทีแล้ว ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ